ครับสวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมช่างมี่เองนะครับ ก็จะมีเทคนิคดีๆมาสอนนะครับ ความคิดตัวนี้นะครับ เทคนิคตัวนี้ไม่ใช่ผมเป็นคนคิดนะครับ ก็จำมาจากพี่ๆนะครับ รุ่นพี่ที่ท่านเลี่ยมพระมาก่อนนะครับ ได้จำเอาของท่านมาแต่ต่อยอดนะครับ มาพัฒนามาต่อยอด เป็นลักษณะการทำงานของตัวเองนะครับ เครดิตก็ยังเป็นของพี่เขาอยู่นะครับ ไม่ใช่ความคิดของผมนะครับ ขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร อ่ามาดูเลยครับ อ่าครับ เมื่อเราได้ชิ้นงานมานะครับ นะครับ ชิ้นงานนะครับ จะเป็นรูปแบบไหนทรงไหนก็ช่างนะครับ อันนี้ผมมาเรียนรูปไข่มาทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ว่าชิ้นงานนะครับ พระนะครับ มีความหนามากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างสมมติว่าเราก็ง่ายๆนะครับ เราหาแผ่นพลาสติกนะครับ ที่เราจะทำแกนกลางนะครับ ลองมาทาบดูวัดดูนะครับนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาพลาสติกนะครับ มาทาบดูเลย พลาสติกตัวนี้มันจะเรียบนะครับ ขอบนี้เราก็เรียบ พลาสติกมันก็เรียบ แล้วก็วัดดูนะครับ ว่าขาดมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวผมเองจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งมิลนะครับ หน้าหนึ่งมิล หลังหนึ่งมิลนะครับ ให้ล้นพ้นอยู่ประมาณหนึ่งมิลนะครับ นี่ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราทำพระลอยตรงกลางนะครับ ด้านหน้าพยายามให้พ้นเยอะ ด้านหลังพ้นเยอะประมาณหน้าหนึ่งมิลหลังหนึ่งมิลนะครับ การเดินน้ำยาก็จะทำให้เดินง่ายนะครับ อ่า เมื่อเราได้ชิ้นงานมาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาวาดนะครับ เราก็จะนำชิ้นงานมาวาดนะครับเมื่อเรามาวาดได้แล้วนะครับ เราก็จะคำนวณด้านบนเป็นห่วงนะครับ คราวนี้นะครับ ผมก็จะทำ ด้านข้าง นะครับ มาวาดด้านข้างนะครับมาวาดด้านข้างออก ประมาณสี่มิลนะครับด้านข้างออกประมาณสี่มิล ครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นห่วงนะครับ บางคนบางท่านจะมีเพจนะครับมีเพจลักษณะ ทรงอย่างนี้นะครับเป็นทรงแบบนี้นะครับ เราก็เอาเพจนะครับ มาวางนะครับ มาวางแล้วก็วาดนะครับ มาวางแล้วก็วาด เพจเขาจะมีเส้นอยู่แล้วนะครับเขาจะมีเส้นตรงอยู่แล้ว ว่าจุดตรงกลางอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ mark เพจ mark นะครับ แล้วคราวนี้ เราก็จะทำห่วงนะครับด้านบนนะครับ สมมติว่าเป็นมีมีเพจเขียนห่วงนะครับ อ่าครับคราวนี้นะครับก็จะมีเพจเขียนห่วงนะครับ เพจเขียนห่วงก็มีขายตามร้านอุปกรณ์เลี่ยมพระทั่วไปนะครับ อ่าสมมติว่าเราจะทำห่วงกลมนะครับเราก็จะเอามาวางนะครับ ขนาดไซส์เราเลือกได้เลยนะครับ อยู่ที่ตัวเรานะครับ เมื่อเรานำมาวาดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปง่ายๆนะครับ มันจะ นั่นนะครับ เสร็จแล้วเราต่อปีกออกด้านข้างนิดนึงนะครับ ต่อปีกซ้ายขวานิดนึงนะครับแล้วเราก็จะนำไปฉลุนะครับ ผมจะให้ดูรวบรัดตัดตอนเลยนะครับ เมื่อเราฉลุออกมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ออกมาเป็นทรงอย่างนี้นะครับอันนี้คือแกนกลางเลยนะครับเป็นแกนกลาง เท่ากับ เวลานั้นเราคือเรา ล็อกพระนะครับล็อกพระเสร็จแล้วพอเวลาเจีย ผมก็จะมีคลิปสอนอยู่นะครับ คลิปที่ผ่านมาผมเคยทำบอกอยู่วิธีการเจีย งานเลนนะครับ เนี่ยครับก็คือขั้นตอนก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ออกแบบนะครับมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ออก เราก็ฝาหน้าฝาหลังนะครับก็ทำออกจากบล็อกตัวนี้นะครับ มาวาดนะครับแล้วแต่ว่าผมจะทำให้ใหญ่กว่านะครับ จะทำให้ใหญ่กว่าอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำใสเข้าแกนกลางแล้วก็เดินน้ำยานะครับ ทำไงบ้างเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวดูผมขัดก่อนนะครับแล้วผมจะเข้าแกน แล้วผมจะให้ดูตอนเดินน้ำยาวิธีการเดินน้ำยางานเลนนะครับ อ่าครับ เมื่อเราขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ นะครับ เมื่อเราขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาขูดแกนนะครับ ขูดแกนให้ใสนะครับ ให้รอยให้หายนะครับ อ่าครับ เทคนิคของผมนะครับ ก็คือ ผมจะขูดขอบนะครับ ลักษณะการขูดขอบ จากธรรมดาเราจะขูดตรงอย่างนี้ บริเวณด้านข้างรอบนี้นะครับ ผมจะใช้การขูดนะครับ ให้มัน slope นะครับ ขูดให้รอบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไม่ให้มันคมนะครับ ลบออกนะครับ ลบตรงคมออก ครับ นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาทำใสนะครับ โดยการใช้ไฟฟู่เป่านะครับ อ่าคราวนี้ก็กลับข้างนะครับ เป่าผ่านไปนะครับ เป่าผ่าน เดินตามเข็มนาฬิกานะครับ ไม่วนกลับนะครับ อ่าครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าแกนกลางนะครับ อ่า เข้าแกนกลางเสร็จแล้วผมจะให้ดูต่อนะครับ อ่าครับ ขั้นตอนการเข้าแกนนะครับ งานเลนสำหรับผมนะครับ ผมจะทำการหนุนนะครับ ทำการหนุนพระไม่ให้พระชน ขอบนะครับ เพราะการชนนะครับ โอกาสที่น้ำยาจะโดนองค์พระจะมีเยอะนะครับ ของผมก็คือผมจะนำกระดาษนะครับ มาพับนะครับ ให้เล็กกว่าชิ้นงานนะครับ ให้เล็กกว่าพระนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้นะครับ เวลาเรากดนะครับ กระดาษมันจะซับนะครับ ไม่ให้ หน้าพระโดน กับนั่นนะครับ โดนกับไม้ที่ว่าผมลองนะครับ อ่า นี่ครับ จะมาวางไว้อย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาเป่าแกน นะครับ ก็คือลนปกติเลยนะครับ อ่า นะครับ เมื่อเราลน เริ่มนิ่มแล้วนะครับ นิ่มได้ที่แล้วนะครับ เริ่มนิ่มแล้ว แล้วคราวนี้เราก็จะมาเข้านะครับ วิธีการเข้าของผมคือเข้าข้างบน ข้างล่างลูด แค่นี้ครับ อ่าครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ที่เราจะทำหน้าจอนะครับ มากดนะครับ กดรอเย็นนิดนึงนะครับ ยังไม่ต้องให้เย็นมากนะครับ กดไว้พอเซตตัวนะครับ ก็จะมาจัดนะครับ ให้ลอยนะครับ เห็นไหมครับ จะยุบเข้าไปนะครับ จะยุบเข้าไป องค์พระจะอยู่เกือบกึ่งกลางนะครับ ทำไมถึงไม่ทำให้กึ่งกลางนะครับ เพราะว่าบริเวณด้านหน้าพระจะนูนนะครับ จะทำให้มาชนนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ วิธีการตึงแกนนะครับ ภาษาช่างเราเรียกว่าตึงแกนนะครับ นำมาวาง ฝาหน้าฝาหลังวางนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวหนีบหนีบไว้นะครับ โดยการตึงแกนนะครับ เขาเรียกว่าตึงแกน ให้แกนกลาง ตรง เราจะได้เดินน้ำยาง่ายนะครับ ตึงแกนไว้นะครับ เมื่อเราตึงแกนเสร็จแล้วเราปล่อยทิ้งนะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ มันก็จะเย็นนะครับ หรือจะ นานกว่านั้น หรือเร็วกว่านั้นแล้วแต่นะครับ ส่วนมากผมจะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ ช่วงนี้เราก็จะทำงานอย่างอื่นก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ผมเดินน้ำยาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าครับ เมื่อเราได้เข้าแกนเสร็จแล้วนะครับ เข้าแกนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอแกนเย็นเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะมาเดินน้ำยานะครับ เดินน้ำยาคือ เราจะเดินด้านหน้าก่อนนะครับ ผมจะเดินด้านหน้าก่อนนะครับ ก่อนอื่นคือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มีฝุ่นนะครับ เดินด้านหน้านะครับ การวางนะครับ เสร็จแล้ว สไตล์ผมก็คือเสียบใบมีดด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณปีกนี้นะครับ ปีกที่ผมเหลือไว้สองข้างอ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อน ปีกที่ผมเหลือไว้สองข้างนะครับ เห็นไหมครับ ปีกซ้ายปีกขวานะครับ ปีกซ้ายปีกขวาสองข้างนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าไว้วางใบมีดก็คือ ปุ๊บ ใบมีดจะวางอยู่บนปีก ที่ผมทำปีกไว้ แล้วก็หนีบนะครับ วางใบมีดไปบนปีกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อ่าก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ บางทีนะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเราเกียร์ทิ้งนะครับไอ้ฝาหน้าเนี่ยไอ้ฝาตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราเกียร์ทิ้งนะครับ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ วิธีการเดินน้ำยาของผมนะครับ มาดูนะครับ น้ำยานะครับ ผมใช้น้ำยาเป็น สังเงินหรือฟ้าแลบนะครับเป็นตัวแห้งเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ชุบโทษทีครับเวียนหัว อ่าครับเมื่อเราได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับคราวนี้เราก็จะเดินน้ำยานะครับ โดยมีเศษมีผ้านะครับผ้าเช็ดกระจกเนี่ยครับวางไว้ผืนหนึ่งนะครับ เวลาเดินน้ำยาของผมนะครับ ผมจะเดินจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ก็คือบนห่วงก่อนนะครับ ปล่อยน้ำยาเดินนะครับแต่ผมจะไม่เดินให้เต็มนะครับจะเหลือไว้นะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะหนีบไล่นะครับ ปึ๊บนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเติมด้านล่างนะครับ ปึ๊บ พอเข้าไปชนพอนะครับ แล้วก็หนีบ ปึ๊บ ดันตัวนี้เข้าไปนะครับน้ำยาเผื่อมีล้นก็แตะออกนะครับ หนีบแล้วก็ ถอนใบมีดปกตินะครับถอนใบมีดออกปกติ จับ ตัวหนีบนะครับ อ่านี่ครับ ก็ได้ฝาหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนเดินน้ำยาฝาหลังต่ออีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนการเดินน้ำยาจะยากตอนเดินฝาหลังนะครับฝาหน้านี่จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับจะเดินฝาหลังจะค่อนข้างยากนะครับ และที่สำคัญนะครับพอเราเดินน้ำยาลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับ จังหวะที่เรารอนะครับให้เราคว่ำนะครับ คว่ำหน้าจอลง ให้ด้านพระขึ้นนะครับ จะไม่เป็นรอย คราบนะครับจะไม่เป็นคราบนะครับเราจะหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ อรอดูตอนเดินน้ำยาฝาหลังเลยครับ อ่าครับ ต่อมานะครับต่อนะครับคราวนี้เราก็ เดินน้ำยาด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเดินน้ำยาด้านหลังนะครับ ก็คือเช่นเดิมนะครับ วางฝาลงไปนะครับ แล้วก็เสียบใบมีด นะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวหนีบค่อนข้างที่จะไม่ถึงนะครับ ดูตัวที่นิ่มนะครับใส่ ให้ตัวหนีบหนีบได้นะครับ ตัวหนีบเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ด้วยค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยอ่านี่ครับ เมื่อได้มาแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าด้านหน้ากับด้านหลังต้องตรงนะครับฝาหน้าฝาหลังเนี่ย เดี๋ยวผมเจียทิ้งหมดนะครับไม่จำเป็นนะครับ อ่า พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ฝาหลัง ต้องมีแคมนะครับ เตรียมแคมไว้สองตัวนะครับ สองตัวสามตัวเตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนการทำก็คือ จะเดินยากกว่าฝาหน้านะครับ ค่อยๆแตะน้ำยาเข้านะครับ ค่อยๆให้น้ำยาวิ่งนะครับไม่ให้วิ่งเร็วเหมือนฝาหน้านะครับ เมื่อเราได้ครึ่งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะใช้แคม บีบหัวไว้นะครับ ปึ๊กอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแตะ ซ้ายที ขวาที จะสังเกตว่าตรงนี้ผมไม่ให้ชนนะครับ เราจะไม่ให้ชน แล้วก็จะถือไว้อย่างนี้นะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ปล่อยไว้ให้หมาดสักพักหนึ่งนะครับ ปล่อยไว้ก่อนนะครับเมื่อปล่อยไว้ได้สักพักหนึ่ง เราลองแตะไล่ดูนะครับ แตะไล่มายังไม่ต้องให้ชนดีนะครับ ให้เหลืออยู่ประมาณมิลสองมิลนะครับ และคราวนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวหนีบหนีบเลยนะครับ หนีบปึ๊ก แล้วก็ เช่นเดิมครับ ดันเข้าไปชนเลยปึ๊บ ดึงใบมีดออกครับ คราวนี้นะครับฝาเนี้ยจะเดินยากนะครับ ใบมีดก็จะออกค่อนข้างที่จะยากด้วยนะครับเพราะว่ามันแข็งแล้วนะครับ ไม่ออกด้วย ต่อให้ไม่ออกก็ไม่นั่นนะครับแต่ถ้าให้ดีเอาออกนะครับ นะเอาคีมก่อน ปึ้ง อ่าครับนี่ครับ พอปล่อยไว้ให้สักพักนึงนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับตัวแคมออกนะครับ ก็จะตัวหนีบหนีบนี่ครับ ตัวแคมผมจะหนีบเฉพาะช่วงแรกนะครับนิดเดียวแป๊บเดียวนะครับ หรือจะใช้ตัวหนีบ เริ่มตั้งแต่แรกยังจบเลยก็ได้นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องใช้แคมนะครับ อ่านี่ครับก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการทำงานเลนส์นะครับ นะครับ ขยับดูนะครับ ก็โอเคนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนล หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมช่างมี่ท่าทรายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ